เมื่อไหร่นายจะแนะนำแฟนนายให้เรารู้จักอ่ะเขาเลิกกับเราแล้วอ่ะอ้าวทำไมอ่ะก็เห็นรักกันอยู่ดีๆทำไมถึงเลิกกันหรอจจมีเหตุผลอะไรอีกล่ะก็เรามันจนไงก็เลยทิ้งเราไปหาคนรวยอ่ะเลยเปล่าแฟนเก่าฉันเองอ่ะ ผมน,นี่เหรอแฟนเก่าเธออ่ะที่บอกว่าเป็นคนส่งของใช่ป่ะมานั่งร้านหลุๆแบบนี้มีปัญญาจ่ายเหรอนี่แฟนใหม่ฉันเองแล้วผู้หญิงคนนี้คืออ๋อเขาเป็นเป็นแฟนเขาเองค่ะขอโทษนะครับเอ่อตรงนี้เราจองแล้วนะครับ กคนคุณไปนั่งโต๊ะอื่นได้ไหมครับกูอย่านั่งที่นี่อ่ะมีปัญหาอะไรเปล่าร้านหรูขนาดนี้สั่งแค่น้ำเปล่าเนี่ยนะเนาะมานี่นอยาายรับใบพ่ค้าเอาเอาไวน์ที่แพงที่สุดดีที่สุดของร้านมาได้ค่ะ แล้วคะพี่ก็ขอไวทที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดของร้านค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอามาหกขวดเลยได้ค่ะพี่ก็ขอหกขวดนะคะค่ะเดี๋ยวเอามาลังหนึ่งเลยได้ค่ะของพี่ก็ลังหนึ่งเหมือนกันค่ะได้ค่ะ คาาสะดวกเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตคะเท่าไหร่ครับ138,800บาทค่ะบัตรเครดิตบัะแล้วคุณล่ะของพี่เท่าไหร่คะเหมือนกันคะ่ะ138,800บาทค่ะคุณอ้อยคะรบกวนทำส่วนลดใได้เขา10% แล้วก็แถมผลไม้เขาจานหนึ่งนะคะค่ะเจ้านายขอโทษนะคะคุณลูกค้าวงเงินเครดิตของคุณลูกค้ามีไม่พอจ่ายค่ะรบวรเชิญคุณลูกค้าที่เคาน์เตอร์ด้วยค่ะ เป็นไ,ได้ไงอ่ะจนค่ะไม่ต้องพาไปรูฟ้าเกิป็นได้ไงอ่ะที่รักช่วยจ่ายใหก่อนได้ไหมฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกแล้วเงินที่พี่ให้ไปเดือนที่แล้วล่ะฉันเอาไปซื้อกระเป๋าหมดแล้วงั้นเอา,อางี้รออยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไปเอาเงินที่รถ ลูกบริการจับหมา่ให้เธอเปล่าว้าวเจับเนี่ยบริการจับหมายเลขโทรศัพท์พี่คะหนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นแล้วหนูก็ติดต่อแฟนไม่ได้แล้วด้วยหนูขอไปตามแฟนได้ไหมคะคุณะคะไม่ต้องไปตามแล้วค่ะฉันเห็นเขาขับรถออกไปแล้ว คุณจำไว้นะคนบางคนก็าาจ,จะรวยจริงแต่เขาก็ไม่สามารถให้คุณได้ทั้งหมดที่เขามีเพราะว่าเขาไม่ไดรักคุณแต่กับบางคนถึงแม้เขาจะไม่ได้มีเงินทองมากมายแต่เขาก็สามารถให้คุณได้ทั้งหมดที่เขามีเพราะว่าเขารักคุณจริงบินนี้คุณไม่ต้องจ่ายแล้วนะหยงเป็นคนใจ่ายให้คุณแล้ว